ห้า อันดับพระลึกลับที่มีราคาชุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่ง พระปิดตาซุ้มประตูหลวงปู่หวดวัดหัวถนนใต้ จังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ราคาหลักพันขึ้นไป สอง พระปิดตาวัดชัยมงคล จังหวัดสงขลาปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สาม พระผงพุทธคุณหลวงพ่อทูลวัดโพธินิมิตรกรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ราคาหลักพันขึ้นไป สี่ พระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อปาวัดโบสถ์จังหวัดชัยนาทปี สองพันสี่ร้อย ห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาหลักพันขึ้นไป ห้า พระปิดตาครูทัน รุจิเรขวัดวังยาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบ ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ